ครับพี่น้องเสร็จแล้วมันจะเป็นน้ำจังซี่ครับ น้ำตัวนี้แหละเรียกว่าน้ำคลอโรฟิลสกัดสดๆครับจากสารสีเขียว ตัวนี้นะครับพี่น้องครับเขา มายองครับ ยองก็สิเป็นคลอโรฟิลคลอโรฟิลสารสีเขียวจาก นี่นะครับ ต้น ใบเหลาห่างหรือใบฝรั่งมันเท่านี้แหละครับนะครับ นี่ก็สีออกมานะครับแล้วพี่น้องครับมันจะเป็นน้ำมาครับขันยอขยี้ครับขยี้ครับ ขยี้ขยี้ขยี้ครับ หาเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับ ขยี้ครับพี่น้อง ปึ๊บนะครับเห็นไหมครับ ปึ๊บมันก็สิเป็นน้ำสีเลยครับ
ครับพี่น้องนี่แหละครับที่พี่น้อง บางคนอาจจะบ่เคยได้ใส่บางคนอาจจะเคยได้ใส่ครับหยดลงเป็นติ่งๆนี่คือเป็นการ สกัดออกมาครับบีบออกมาครับจะเป็นน้ำคลอโรฟิลสดๆที่ได้ออกมาจากต้นใบเหลาห่างหรือว่าต้นใบฝรั่งตามแล้วแต่ว่าสถานที่ที่เอิ้นนะครับเนาะ ใส่ในการสมานแผลครับหยุดเลือดอย่างดีขั้นสุดยอดครับถือว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่พวกเฮาอาจจะบ่ฮู้แต่บางคนอาจจะฮู้ครับแต่ว่าบางคนบ่ฮู้ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้ครับเชิญและพบและสัมผัสเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้ลูกให้หลานบอกต่อสืบสานกันต่อไปครับพี่น้องครับ
เราสามารถใส่บาดใส่แผลครับท่าอะไรครับ เป็นบาดเป็นแผลเราสามารถบีบท่าอะไรครับมีแผลหมุนใด เราท่าหมดเลยครับท่าแล้วกับโปะ โปะทันทีครับ แล้วมันก็จะแผลก็จะยุ่มเขาแล้วก็จะหายไปครับนี่คือประโยชน์ของสมุนไพรธรรมชาติครับใบฝรั่งใบเหลาห่างครับอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมครับอย่าลืมพี่น้องเด้อนะครับ สุดยอดแน่ครับ ดังแห้ง ตบก็ได้ครับแต่มวนๆมากเลย ทำเป็นเล็กน้อยคนนี้ครับ โอเคครับเจอกันครับ